สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟูโซ่ Dump Truck and Excavator วันนี้มาชมบรรยากาศนะครับ อยู่ที่บ่อตกปลาของนายห้างนามศรีรุ่งเรืองเหมือนเดิมนะครับ VOLVO EC210B ครับ สายไฮดรอลิกแตกครับ เพิ่งเปลี่ยนเสร็จเมื่อกี้ลงงานต่อเลย รอไม่ได้ครับ รถดัมมารอกัน หลายคันนะครับ ติดคิวยาวเลย ดินแข็งนะครับ มีแต่ดินตับแล้วเนี่ย <laughs> เรียบร้อย ฟันหายอีก ฟันหลุดแล้วครับ เจอดินแข็ง จะหาเจอไหมล่ะ
ไงดอก หาเรียนก็เชียวอ่ะ
หาเจอแล้วครับ โอ้ นึกว่าจะ ฝังอยู่ในบ่อนี่แหละ ดินแข็งครับ FR 210ครับ CHK
เราเป็นพวกเกี่ยวคนทางพร้อมกันละไอ้อยู่ร่วมกันละครับ ขึ้นมาครับพี่ ขึ้นครับพี่เลย พี่ครับคนขึ้นครับ
มาดูพลัง 4HK 1นะครับ จะออกตัวได้ไหม สบายมากครับ ครับรถมารอคิวเยอะเลยครับ เจ้าโรโบคอปครับ
เดี๋ยวนอนนาย
พลัง 6HK1
ครับเนี่ย เดี๋ยวนอนนายครับ
240 แรงม้าเนี่ยครับเนี่ย
204ครับ24ครับ
โอ้
24ไม่น่าจะถึงหรอก224
24รอบไว้อยู่คันนี้
24รอบไว้ตัวเนี่ย24รอบไว้ ว่ามันยางหัวว่าเส้นในหัวหน้า จ่อยๆวะ ฮะ ส่งมันจ่อยๆไหมครับคือผมว่าบ่
เดี๋ยว ออกโตกับหู้
แม่นครับ ออกตัวกับหมูจัก ว้าวผมมาบ่เหลียเลยเว้ย
ไปลงงานใส่เนี่ย
ลงบ้านอยู่เจริญครับ
อยู่เจริญพุ่นเด้
อยู่เจริญครับ
อยู่
ไอ
เจริญทางไหน
งานเหมา
อ๋อ
ไอ้อยู่เจริญ
อืม
หมู่บ้านไปเรียนน้ำหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านนะครับ
อืม
หารับจอบน้ำหมู่บ้านหมู่บ้านนี่
อืม
หรือว่าอย่างส่งมันจอยซื่อๆ
มันจอยซื้อ
บ่ จอยกับมันคือทั้งเงิน มัน825มันจะยาง700แล้วเนี่ย เห็นไหม <laughs> มันหนา
ๆดูการออกตัวครับ240ไวนะครับคันนี้ รอบไว เนี่ยมาชมคันนี้ครับ คัสซีนอกตัวนี้ คัสซี NRR นะครับเครื่อง 6HE 195 แรงม้านะครับเนี่ย ดูทรง บึกบึนมาก ทรงใหญ่นะครับ ดูการออกตัวนะครับเราดู คานหน้าดูกว้างมากนะครับ ตัวนี้เป็นรถนอกแน่นอนครับคันแบบนี้ เต็มแล้วครับเนี่ย รอดูการออกตัวนะครับ สบายมากเลย ขับมาชมกันครับ ฮีโน่เมกานะครับ โดมิเนเตอร์โฉมเก่านะครับตัวนี้ เครื่อง 175 แรงม้านะครับ FC9J ฮีโน่นะครับ ส่วนมากรถดำมันก็จะเป็นรอบช้านะครับ การไต่ขึ้นบ่อทางชันนี่ก็ จะขึ้นได้ง่ายอยู่ จะไม่เหมือนรถล่องนะครับ รถล่องจะอาศัยรอบเร็วนะครับ ทำความเร็วได้ดีครับ รถดำส่วนมากความเร็วจะไม่เกิน100นะครับประมาณ100เนี่ยแหละเกินก็เกินไม่เยอะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ